ตกทุกวันเลย ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันช่วงบ่ายๆนะคะ เมื่อเช้านี้เบลแวะไปตลาด เพราะว่าที่บ้านเบลมีตลาดทุกๆวันอ่าสิบห้าค่ำนะทุกคนก็จะมีตลาดนัดต้นไม้แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้แหละเบลก็ไปได้อ่าไปดูต้นไม้นี่แหละทุกคนแต่ว่าต้นไม้นะมีแต่ว่าที่บ้านเรามันไม่มีที่จะปลูกแล้ว <laughs> เพราะว่าเต็มทุกอัตราหรือโมมี่มองย่างแล้วล่ะถ้าเบลปลูกไปอีกนะเพราะว่ากลัวว่ารากเขาจะสอนใส่เข้ามาในบ้านเราเนาะแล้วคราวนี้เบลก็ได้สตรอเบอรี่แล้วก็เป็นองุ่นพันธุ์ที่ปลูกที่เมืองไทยนะเขาเขียนว่าองุ่นไทยนี่แหละทุกคนเบลก็เลยซื้อมาอย่างละโลนะคะสตรอเบอรี่มาฝากน้องอนาพี่อดินก็ชอบองุ่นด้วยเบลก็เลยซื้อมาฝากลูกแล้วเบลก็เลยแวะไปซื้อพวกเสื้อผ้าที่อดินจะใส่ไปเรียนซัมเมอร์นะเป็นชุดแบบว่าใส่สบายๆเพราะบางตัวพี่อดินก็ใส่ไม่ได้แล้วบางตัวก็คอยานแล้วนะทุกคนก็เลยซื้อแบบเออสามตัวร้อยนี่แหละเขาก็เลยไปซื้อมาให้ลูกเฉพาะเสื้อยืดนะทุกคนค่ะถ้าว่ากางเกงน่ะเยอะอยู่ก็ซื้อเฉพาะเสื้อยืดนั่นแหละว่างๆก่อนที่จะไปรับลูกวันนี้เบลก็จะมาเคลียร์ตู้เย็นเบลล้างผลไม้เรียบร้อยก็ว่าจะเอามาใส่ตู้เย็นไว้โอ้ยตู้เย็นค่ะเต็มทุกอัตรา <laughs> เบลก็เลยจะมาจัดเขาใหม่แล้วก็เช็ดทำความสะอาดออกนิดหน่อยเนาะมันก็ไม่ได้สกปรกเพราะว่าเบลอะคือทำความสะอาดอยู่แล้วก็จะมีอ่าด้านล่างแล้วก็มีของที่เราเอาไว้ขายเบลก็จะใส่ไว้ตรงกลางนะคะพวกเครื่องแกงกระปงกะปิปลาลงปลาร้าเนาะทุกคนเนาะเราก็เช็ดทำความสะอาดออกให้เรียบร้อยตู้เย็นเบลเบลซื้ออันใหญ่เพื่อการใช้งานที่คุ้มค่านะทุกคนว่าตอนแรกก็ซื้อนะซื้อตู้เย็นนะอันเล็กๆเบลไม่ค่อยชอบนะทุกคนเบลมักอันใหญ่ๆตั้งแต่เบลอยู่พุ่นแล้วเบลอยากได้เบลใฝ่ฝันมากเลยการเป็นแม่บ้านที่ดีต้องมีตู้เย็นอันใหญ่ๆนะทุกคน <laughs> แห้งไงเท่าใดแห้งเต็มทุกอัตราค่ะเราก็เช็ดทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะคะจัดคงจัดของให้มันเข้าที่นะทุกคนมันก็จะดูสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เอาอย่างอื่นมาใส่ด้วยนะคะผลไม้เบลล้างแช่เบกกิ้งโซดาไว้แล้วก็จะล้างให้เขาสะเด็ดน้ำสักนิดนึงแล้วก็จะเอามาใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็จะแอบไปรับเด็กๆเนาะวันนี้ก็ไม่ได้ส่งของไม่ได้อะไรนะคะพี่อดินก็สอบเป็นวันสุดท้ายตื่นเช้าขึ้นมาโอ้ยทุกคนลูกเบลตัวร้อนพี่อดินตัวร้อนแล้วโรงเรียนพี่อดินอ่ะเขา เขาเป็นอ่ะติดอันนี้กันเยอะทุกคนอิสุอิสัยติดกันหลายหลายว่าสันว่าคุณครูว่านะทุกคนก็กลัวอยู่นะว่าพี่อดินน่ะจะเป็นวันนี้ก็เป็นวันที่สอบวันสุดท้ายด้วยเบลก็เห็นลูกตัวร้อนเนาะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละทุกคนเบลก็เช็ดตัวให้กินยาทุกๆสี่ชั่วโมงเนาะกินยาพาราเด็กนั่นแหละทุกๆสี่ชั่วโมงเบลก็เลยเช็ดตัวให้ลูกตอนเช้าก็รู้สึกว่ากระปี้กระเป๋าดีไม่ได้แบบว่าอะไรยังไงแต่กินข้าวไม่ค่อยได้รู้สึกว่ามันเจ็บฟันฟันมันโยกฟันมันจะขึ้นใหม่ด้วยหนูเจ็บหนูกินข้าวไม่อร่อยตรงนี้ก็คอก็เจ็บด้วยลูกก็บอกอย่างนี้นะทุกคนเบลก็เลยให้กินยาตามอาการยาพาร่ายาแก้ปวดยาอ่าลดเสมหะในลำคอยาแก้ไอเบลก็จัดให้ลูกเต็มทุกอัตรานะคะวันนี้ก็ไปเฝ้าลูกตั้งแต่เช้าเนาะขับรถไปส่งตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะเบลก็ไปตลาดด้วยแล้วก็รอเวลาประมาณสิบโมงนะคะสิบ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนี่แหละเบลรอลูกอยู่หน้าโรงเรียนเพื่อที่จะป้อนยาเพราะว่าบอกให้น้องอดินนะเอายาใส่กระเป๋าไปด้วยได้ไหมอ่าอดินบอกไม่ได้หนูไม่อยากเอายาใส่กระเป๋าเบลก็เลยบอกว่าเอางั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะรออยู่หน้าโรงเรียนแล้วกันพอถึงเวลาแม่จะไปบอกครูแล้วให้ครูเรียกหนูมากินยาเบลก็เฮ็ดจังสันเลยเพราะว่าลูกไม่อยากเอายาเข้ากระเป๋าเขาบ่อยากเอาใส่จักว่าเป็นอีหยังค่ะทุกคนค่ะงอแงเบลก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวแม่ไปนั่งรออยู่ตรงนั้นไม่เป็นไร เบลก็ไปตลาดแล้วก็ไปนั่งรอลูกอยู่ที่สวนสาธารณะนั่นแหละมันมันก็ลมพัดเย็นนะเบลก็นั่งรออยู่ตรงนั้นจนแบบสิบเอ็ดโมงเบลก็เข้าไปในโรงเรียนให้ครูไปเรียกครูประจำชั้นก็พาพี่อดินเดินออกมากินยากินอีหยังเรียบร้อยเนาะก็สอบเสร็จเรียบร้อยเป็นสอบวันสุดท้ายคุณครูก็เลยบอกว่าให้พี่อดินน่ะลาได้เลยเพราะว่าให้น้องพักผ่อนเพราะว่าน้องสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องอยู่ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ได้ก็ลาไปได้เลยนะคะหรือว่าจะวันจันทร์ถ้าหายแล้วอยากมาเล่นกับเพื่อนก็ได้จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดก็จัดมาได้เลยนะคุณครูบอกนะทุกคนเบลก็เลยโอเคให้น้องอดินลาหยุดอยู่บ้านนะคะช่วงบ่ายๆเบลก็ทำความสะอาดตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะจัดแจงอย่างมันสวยงามเรียบร้อยก็ขับรถออกไปรับลูกตอนประมาณบ่ายสองสิบนาทีนะทุกคนไปรับลูกกลับมาเรียบร้อยไปซื้อกับคงกับข้าวมาเรียบร้อยมาถึงกลางทางทุกคนค่ะโอ้ยดีอยู่วันนี้มาถึงตรงที่ตลาดมีที่หลบฝนพอดีฝนกระตกยางคักยางแน่เนาะฝนลงเม็ดตอนแรกเบลเห็นฟ้ามืดครึ้มๆมาคิดว่าเออเดี๋ยวเราก็จะคงจะขับรถถึงบ้านแล้วมันถึงจะตกนะแต่ว่าพอมาถึงกลางทางมันก็ตกลัดเราซะแล้วค่ะก็จังหวะพอดีเลยขับรถมาตามทางนะทุกคนเบลก็ตามมองไปเห็นตลาดโอ้ไม่มีคนอยู่ในตลาดเบลก็พาลูกขับรถเข้ามาเลยมาอยู่ตรงกลางๆด้วยมีน้องหมาน้องแมวเข้ามาหลบฝนอยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็มีน้องหมาอีกตัวนึงอ่ะเล่นน้ำฝนอยู่ข้างนอกน้องอนาก็เลยบอกหมาเข้ามาสิเดี๋ยวมันจะเปียกฝนเดี๋ยวมันจะหนาวเขาก็ไม่สนใจหมาก็วิ่งไปเลยทุกคนเพราะว่ามันอยากเล่นน้ำเนาะก็ entertain กันไปพี่อดินกินยา รอบอีกรอบนึงนะทุกคนก็ไปรับก็ประมาณบ่ายสองใช่ไหมเบลก็ให้กินยาอีกแล้วเขาก็นอนหลับนอนหลับเบลเอาผ้าห่มไปด้วยแล้วก็มีหมอนด้วยนะคะลมก็พัดมาเย็นสบายดีก็บ่ได้ร้อนอีหยังนะก็เลยพาลูกอ่ารอฝนอยู่ตรงนี้ให้ฝนแบบเบาๆสักนิดนึงนะทุกคนเบลค่อยจะพาลูกขับรถกลับบ้านเนาะน้องอันน่าเขานอนอยู่โรงเรียนเรียบร้อยนะก็จะมีเพื่อนเล่นสักนิดนึงก็ต้อง entertain กันเล็กน้อยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> พาเล่นพาหยังไปเนาะจะได้ไม่เหงาจะได้บ่งอแงเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วฝนมันก็ตกไม่นานหรอกทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละประเทศไทยเนาะอืมหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวยังไงกะฝนตกคือเก่าก็เลยอ่ะตกกะตกตกกะหลบฝนรอให้เขาหยุดตกแล้วเราค่อยไปต่อทุกคนก็เป็นอย่างนี้หมดเพราะส่วนใหญ่แถวบ้านเบลเขาก็ไม่ได้ขี่รถยนต์กันเยอะส่วนใหญ่ก็จะมีแค่มอเตอร์ไซค์นะทุกคนแล้วถ้าฝนมันตกเนี่ยเสื้อกันฝนบ้างหลบฝนบ้างอะไรแบบนี้ก็ใช้ชีวิตกันไปนะคะทุกคนก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะเบลนะกะเอาเขาก็อยู่ไปนะคะมือมือนึงอยู่ไปอยู่มาเราเก็บหอมรอมริบยังไงมันก็ได้คือเก่านะคะขอแค่เราตั้งใจนะคะทุกคนค่ะขับรถมาถึงบ้านแล้วนะคะอ่าฝนตกพอปรอยๆเบลก็เลยเอาผ้านะทุกคนเบลเอาผ้าห่มไปสองผืนเบลก็เลยเอาผ้าห่มนะมัดปิดหัวท้ายให้มันมิดชิดนะทุกคนผ้าสีชมพูนี่แหละแล้วก็ให้ลูกนอนอยู่ข้างในเด็กๆเขาก็นอนห่มผ้าอยู่ข้างในนะคะแล้วก็ให้เห็นเบลสักนิดหนึ่งนะทุกคนพี่อดินนอนหลับบ่หูยังทุกคนค่ะ <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม่ถึงบ้านแล้วเหรอทำไมฝนตกอ่ะเออหนูลุกขึ้นไม่ไหวเลยหนูเหนื่อยเขาพูดอย่างนี้แหละทุกคนเบลนี่เปียกไปทั้งตัวเลยลูกว่าฝนตกทำไมอ่ะทำไมฝนตก <laughs> เบลได้แบบว่าเอออ่ะอ่ะไปไปกินสงสัยมึนยาแบบว่ายาพาราเนาะทุกคนกินยาลายมันก็เลยเป็นสีละ <laughs> มาดูบรรยากาศในบ้านเบลซะบ้างนะคะทุกคนค่ะโอ้ยฝนตกเย็นๆชุ่มฉ่ำดีดีคะน้าผักเคลของเราก็เจริญเติบโตขึ้นมาเยอะมากทุกคนค่ะก็จะเบลคิดว่าก็น่าจะได้แยกกระถางแต่ว่ารอให้เขาโตสักหน่อยเนาะให้เขาโตกว่านี้ก่อนค่อยจะเอาไปลงกระถางหรือจะเอาไปใส่ตรงแปลงผักก็ได้นะคะผ้าหงผ้าห่มที่เบลเอาไปก็เปียกเนาะคะทุกคนอีกผืนนึงที่เป็นลายหมีภูเบลก็ตากไว้เพราะว่าผืนนั้นก็เปียกเหมือนกันเมื่อวานแล้วคราวนี้พอตากเบลกลับมาไม่ทันก็เปียกแล้วเปียกเอียกผ้าห่มผืนนี้ทุกอย่างที่มันเปียกเบลก็จะเอามาตากนะทุกคนแต่มันก็ไม่ได้เปียกมากขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันโดนน้ำสาดใส่นิดนึงปล่อยฝนอะไรอย่างนี้เบลก็จะเอามาผึ่งให้มันแห้งๆเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องได้ใช้เหมือนเดิมนะคะก็จะตากไว้แบบนี้ฝนก็ตกหยุดไปแล้วคือสิบ่ตกอีกดอกค่ะมันมาตกห้ำต้นอ้อยนะทุกคนมาถึงบ้านเบลก็จะให้เด็กๆอาบน้ำก่อนเลยเนาะอาบน้ำพี่อดินก็อาบน้ำเช็ดตัวนะทุกคนเพราะว่าตัวร้อนอีกรอบหนึ่งพิษไข้ละค่ะมันก็จะประมาณ สองสาม วันถึงจะหายนะบอทำมันบ่หนักหรือไม่แบบไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้นเบลก็ไม่ได้พาไปโรงพยาบาลถ้ามันหนักหรือเป็นไม่หายแล้วอ้วกแล้วแบบกินข้าวไม่ได้นอนซมเป็นวันๆเนี่ยแบบนั้นเฮาก็ต้องไปหาหมอแล้วค่ะอันนี้ก็คือ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นของเบลก็คือเช็ดตัวกินยาทุกๆสี่ชั่วโมงถ้าไข้ไม่ลดค่อยว่ากันอ่ะอันนี้ก็ไข้ก็ขึ้นขึ้นลงๆนะคะทุกคนค่ะเด็กๆก็กินข้าวได้อยู่เนาะอาการเดียวกันกับของน้องอนาแหละทุกคนเพราะอนาเป็นคนแรกเดี๋ยวถ้าคนนึงเป็นอ่ะอีกคนไม่เป็นมันเป็นไปไม่ได้มันต้องเป็นคือกันมันเป็นเหมือนกันแล้วคราวนี้เบลก็เลยอ่ะโอเคแล้วก็เป็นไข้เราก็เช็ดตัวกันไปเบลก็ซื้อชุดซื้ออะไรมาให้ลูกด้วยนะคะเป็นเสื้อกล้ามใส่สบายๆจะได้บ่ฮ้อนเนาะก็เช็ดตัวเช็ดอะไรแล้วค่อยกินยานะทุกคนเช็ดตัวเนี่ยเช็ดเอาผ้าเช็ดตัวเนี่ยเช็ดขึ้นด้านบนนะเออไข้ลดดีดีค่ะทุกคนค่ะเบลเช็ดจนแบบว่าเบลไปสมัครเป็นพยาบาลได้เลยนะ <laughs> ไปสมัครเป็นพยาบาลได้เลยเด้อค่ะวันนี้เบลซื้อชุดมาให้ลูกคนละสองชุดเนาะชุดละสามสิบห้าบาทถึกถึกค่ะทุกคนค่ะของน้องอนาชุดเป็นชุดบาร์บี้สามสิบห้าบาทเนาะคนตัวเล็กมันก็เลยใส่ได้ของพี่อดินอ่ะเออห้าสิบบาทนะเราก็ซื้อมาเสื้อกล้ามแล้วก็เสื้อยืดสามตัวรอยสามตัวเอาไว้ใส่ไปซัมเมอร์ของน้องอนาเยอะเพราะว่าเบลไม่ได้ซื้อเยอะเพราะว่าพี่ๆ เอฟ ซี ส่งมาให้นะเยอะเป็นชุดเด็กผู้หญิงนะเยอะมากแต่ของพี่อดินก็จะมีชุดกันหนาวเยอะที่พี่ เอฟ ซี ให้มานะแต่เสื้อยืดเสื้ออะไรหน้าร้อนน่ะบ่ค่อยมีเบลก็เลยจัดมาให้ลูกในจักหน่อยแล้วเขาก็โตขึ้นเร็วๆตัวสูงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเสื้อมันก็หดคอมันกะย่านหาลังโตมันยานอย่างเงี้ยมันก็ใส่บ่ได้เบลก็เลยซื้อให้ใหม่ซะเลยอีหลาหน่อยได้สุดใหม่โอ้ยดีด้ามากเลยทุกคนค่ะถูกใจเขาเลยบาร์บี้เนาะมาถึงบ้านเราก็จัดยาให้พี่อดินอีกรอบหนึ่งเนาะทุกคนค่ะเพราะว่าตั้งแต่บ่ายสองมาเนาะกับบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงห้าโมงแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงฝนตกกระโดดอยู่ได้ค่ะเบลยืนหลบฝนอยู่ตรงนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะทุกคนเพราะว่ามันตกแรงเนาะแล้วก็มันก็ลมพัดด้วยถ้าจะพาลูกไปก็ยานลูกเปียกก็เอาจนมันหยุดตกนู่นแหละก็เป็นชั่วโมงไปเลยเบลก็เลยว่าเออมาถึงบ้านเราก็เช็ดตัวอะไรเรียบร้อยก็กินยาเบลให้พี่อดินกินยาเม็ดเป็นยาพารานะคะที่ปริมาณสามร้อยยี่สิบห้ากรัมนะทุกคนถ้าเป็นคนโตเป็นผู้ใหญ่ห้าร้อยกรัมใช่ไหมที่มันพาราเซตามอลห้าร้อยนั่นแหละเราก็ถ้าไม่มีเราก็หักครึ่งทุกคนถ้าหักครึ่งแล้วนะเบลก็จะเอายาที่ว่าของน้องอนานะให้ด้วยสักสักประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งซีซีนะทุกคนประมาณนี้ให้มันพอดสามร้อยเพราะว่าหักครึ่งมันได้แค่สองร้อยห้าสิบใช่ไหมคุณหมออันนี้คุณหมอเล่าให้ฟังนะทุกคนคุณหมอที่อยู่หน้าห้องฉุกเฉินน่ะเขาคุณแม่ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยโอ้เบลก็จำได้นะทุกคนก็ให้ลูกกินเดี๋ยวเขาก็หายทุกคนคะได้พักผ่อนอยู่บ้านอยู่ไม่ได้ไปตากลงตากแดดที่โรงเรียนเนาะก็เดี๋ยวก็หายอันนี้เป็นยาแก้ไอนะทุกคนยาแก้ไอละลายเสมหะในลำคอจะได้หายเร็วขึ้น จะกินไหมสปาเกตตี้ หรือว่าจะไปนอน
อยากดูโทรศัพท์กับน้องอะ
โอเค สอบได้อยู่ใช่ไหมวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องไปเนาะ น้องแม่ก็ไม่ให้อันนาไปเหมือนกันเนาะพรุ่งนี้ก็อยู่บ้านเนาะ แล้วแม่ขายของได้ไหมพรุ่งนี้
ก็ได้สิ
ได้เนาะ
แม่ก็บอกหนูอะไรมาก็ได้
หนูช่วยแม่ไหมล่ะ
ช่วยอ่ะ
แล้วหนูหิวข้าวไหม
แม่ก็ ไม่
กินอะไรไม่ได้เลยบอก
ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่มันเจ็บฟันบอกฟันมันจะขึ้นบอกมันจะไม่สบาย ใช่ไหม
มันก็เลยไม่สบาย
ชอบเสื้อไหม รักแม่ไหมทีนี้
เรา
โอ้โห หนูไม่ชอบเลยหนูหนูสอบได้ที่สิบเอ็ดมันโอเคไหม อืม คุณครูบอกว่ายังไง
คุณครูบอกหนูว่าเรียน
ว่า
ได้กี่คะแนนหนูก็เลยบอกว่าสิบเอ็ด
อืม ไป ไม่ค่อยมากิน เล่นกับน้องไป
ไปดูโทรศัพท์ก่อน
เออก็ไปดูมีการบ้านอยู่ปะ
ไม่
ไม่มีเนาะ ป้อนข้าวป้อนยาลูกเรียบร้อยนะคะ ก็มีการอ้อนกันไปหนึ่งกลุ่มเนาะเวลาเด็กเด็กๆป่วยเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยอ้อนทุกคนโอ้ยอุ้มหน่อยโอ้หน่อยอยู่นั่งงั้นแหละเออเอากอดกันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไปเนาะก็จัดแจงลูกเต้าเรียบร้อยพี่อรินก็ไม่มีการบ้านแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนด้วยนะคะคุณครูก็ให้พักผ่อนอยู่บ้านเนาะก็เลยว่าโอเคก็เล่นตามอัธยาศัยแล้วกันเบลก็จะเข้ามาเก็บของในห้องเพราะว่าเบลทำความสะอาดตรงตู้เย็นไปแล้วนะคะอันนี้เบลก็จะมาถูพื้นแล้วก็จัดของให้มันเข้าที่เข้าทางก็จะมีพวกกล่องอุปกรณ์ที่ว่าอ่าเราไปขายของแล้วก็มีอ่าของที่พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้จะเป็นพวกพัดลมแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์นะคะเป็นอุปกรณ์การขายของที่อยู่หน้าร้านนี่แหละพี่พี่ เอฟ ซี จัดมาให้มีคำหนึ่งที่พี่ เอฟ ซี บอกกับเบลนะคะทุกคนค่ะตอนแรกอ่ะพี่ว่าพี่จะส่งของเล่นอะไรอย่างเงี้ยไปให้เด็กๆใช่ไหมแต่ว่าพี่ก็อยาก support เบลด้วยในการที่แบบว่าให้เบลมีแรงเลี้ยงลูกก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะ พี่ F พี่ พี เอฟ ซี พี่ก็เลยให้อ่าพวกอุปกรณ์การขายของนี่แหละมาให้เบลมีอ่าแรงไปต่อยอดแล้วก็ได้เลี้ยงลูกไปในตัวด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ รักและก็เอ็นดูเบลเนาะแล้วก็เด็กๆด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเข้ามากๆที่เข้ามาติดตามรับชมกันอยู่เสมอ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ้านช่องของเราเบลก็จะทำความสะอาดให้มันสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ ทุกคนค่ะถ้าเบลมีเวลาเบลก็จะเข้ามาถูอยู่ตลอด เพราะว่าเด็กๆก็เข้ามาเล่นอยู่ตรงนี้ เวลาที่เบลขายของอยู่หน้าบ้านเบลก็จะเปิดบ้านตรงนี้ไว้ แล้วก็ให้เด็กๆนั่งเล่นอยู่นี้ แต่เวลาที่เขาจะนอนกลางวันเนี้ยเบลก็จะให้เข้าไปนอนในห้องนะทุกคน เราก็จะถูบ้านอยู่เป็นประจำแล้วก็เก็บพวกของให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะทุกคน พวกกล่องตรงที่เบลแพ็คของเบลก็ใช้งานอยู่เป็นประจำนะคะ เบลก็จะมาถูแบบนี้ ยิ่งถ้าเราถูบ่อยๆสะอาดสะอ้านอยู่บ่อยๆนะทุกคน พวกแมลงพวกมีพิษอะไรเงี้ยมันจะไม่เข้ามาในบ้านเราเลย มดมดอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีนะคะ ทุกคน เพราะว่าเบลก็ต้องดูแลลูกด้วย safety ลูกด้วยนะ พวกแมลงนู่นนี่นั่นมันมีแล้วหน้าฝนอย่างเงี้ยเอ้ยมันยากยิ่งฝนตกนะโอ้ยแมงป่องตัวบักใหญ่ทุกคนล่าสุดที่เบลเห็นนะก่อนที่ฝนจะตกนะสักสองสามวันนี้แหละตัวบักใหญ่ทุกคนแมงป่องที่ว่ามันเป็นตัวสีดำๆนั่นนะนั่นแหละมาแอบอยู่ตรงอ่าอ่าตรงรถซาเล้งเบลน่ะสงสัยนางมาหลบฝนสงสัยนางได้ยินเสียงฝนนั่นแหละก็เลยก็มาแอบอยู่เนาะเบลก็เห็นโอ้ก็ได้เอาที่คีบคีบกันวี่ออกไปในป่าพุ่นละค่ะโอ้อย่ามาใกล้กันเถอะอะไรก็ตามนะทุกคนค่ะอย่ามาใกล้กันอย่าให้มันเห็นถ้ามันเห็นมันบ่ได้ทุกคนมันโอ้ยเนาะเบลก็กลัวเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาต่างคนต่างกลัวกันนะคะเบลก็กลัวว่าเขาจะมากัดลูกเรากัดเราอย่างเงี้ยเออเราก็คีบกันบี้กันออกไปเป็นสไลเดอร์ไปเลยค่ะเอาไปไปอยู่หม่องอื่นเด้ออย่ามาใกล้กันเด้ออันใดก็ได้อยู่ไผอยู่มันเด้อถูบ้านไปถูไปถูมาอู้รู้สึกเหนื่อยมากเลยทุกคนค่ะเออลืมไปว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะทุกคนทำเพลินทำงานเพลินเขาก็เลยบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่เบลก็เลยไปเอ่อเอาข้าวในตู้เย็นที่ว่ายังเหลืออยู่เป็นไก่ผัดขิงแล้วก็ไก่ต้มน้ำปลาของเมื่อวานนั่นแหละก็เลยเอาไปอุ่นในไมโครเวฟแล้วก็จะเอาผลไม้ที่เราแช่ตู้เย็นไว้น่ะมาให้เด็กๆกินด้วยนะคะอันนาเขาก็ถูกใจสตรอเบอรี่ใหญ่เลยทุกคนค่ะพุ่นนะโยกนิ้วโป่งมาเรื่องทึ่งเนิร์ดเบ้ยคือจะมักหลายเนาะชุดบาร์บี้ก็ถูกใจสตรอเบอรี่ก็อร่อยจะเปรี้ยวแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะคะ
อร่อยไหม
เอา
เม็ดมันนะ เอาเม็ดมันออกสิ
เอา เอาไว้ไหน
มาเลย
เอา โอ้ยจะไม่ได้ทำนี้แล้ว แม่เปิดให้หนูไม่รอแล้ว
กินเลยกินที่เหมือนหนูกินนั่นแหละ อันนี้จะกินไหมอันนั้นกินไหม
เอาตัวเข้า
อืมอืมสปาเกตตี้แซลมอนเอาไหม เอาไหม
เอาไปแล้วแล้ว เอาล้างให้ตัวแล้ว
นี่แหละเอาวางนี่
สตรอเบอรี่เปรี้ยวมาก
อืม
เอานี่ก่อน อืม
อืม ของหนูเชียว กินไหมข้าว
ค่ะแม่แต่ไม่มีเปรี้ยว
เปรี้ยวไหม
แต่น่ะ ไม่มีเปรี้ยว อ้าว
ฝนตกไม่หยุดเลย
นี่
อืม อืมกินไม่ไหวก็ไม่ต้องกินหรอกอ่ะกินน้ำกินน้ำ
กินไม่ไหว กินนิดเดียวเอง เห็นอะไรกินดูสิ กินนิดเอาเชน ไม่อยากจะกินเลย
ไปเล่นดูก่อน
โอ้ยครับสตรอเบอรี่ รอ เออ เอาหมดเหรอ
อ๋อยังเย็นอยู่เลยนะ ไปเวฟใหม่ก่อน ยังเย็นอยู่เลย
ไม่ได้อยู่หรอก
อืม เอาตัว
อืม ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไหมครั้งนี้
อืม
ไม่ใช่ได้ไหมหรอขอบคุณค่ะ โดด ถ้าทางในมือมีน้ำ แม่ของเรียนมาบอดเยอะ
บรรยากาศฝนตกแบบนี้เบลก็จะไปอาบน้ำนอนเท่านั้นแหละค่ะทุกคนค่ะ บ่ได้เลย เฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้นอกจากนอนเพราะว่าบรรยากาศอึมครึมน่านอนมากค่ะทุกคนเบลก็ต้องไปดูแลเช็ดตัวให้พี่อดินเนาะก็ต้องดูอาการกันไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ